โอเคมามาพบกับรายการเอเจีย
อีกแล้วนะแกอีกแล้ว อีกแล้ว
อีกแล้วคนดูบอกโคตรเบื่อพวกมึงเลย
<laughs>
หืม
โอเคมาต่อกันใน part สาม อี พีสามนะ
โอ้แม่งบอกจะหายก็หายจะมาก็มา
เฮ้ยแก เดี๋ยวจะเลี้ยงแกะ
ตกเลย
เออ
เราย้ายมาอยู่
คนคนดูบอก
ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ข้างบนกับคุณอ้ำนะฮะเพราะข้างล่าง
คน
ยังยังยังเรากำลังขนของอยู่
มันอันตราย เฮ้ยตรงนี้มันไม่มีที่วาง
อันตรายไม่ใช่ซอมบี้นะ ไอ้แบงค์
เออใช่ เฮ้ยทำแบบอินดี้หินอินดี้เอ้ย
แต่ขี้เกียจขึ้นมามันขึ้นยากเลย
มันหินอันนี้มันไม่เหลือแล้วอ่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้ที่ผ่านมาหายไปนานๆอ่ะไปไหนเปล่าหรอกเราติดพวกเรื่องเรียน
เออ เออ
เด็กเรียน
อ๋อมันช่วงเป็นไม่ใช่มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรวิกฤตอ่ะ
เลอ
วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่
เออการสอบเข้าอะไรเงี้ยเออยากก็เลยหายไปเลยนะมาเราก็เลยมากระหน่ำ summer sale ตอนนี้นะ
เออ ใช่ จะลงแบบมึงดูไม่ทันเลยล่ะ
<laughs>
ลองแบบมึงดูไหม
ไม่มีใครดู
เออ
<laughs>
หินหมดเวนนอนก่อน จึ๊บ
เอ้ยบ้านกูอยู่ข้างล่าง
อ้ำไปนอนเร็ว
อ่ะ
บ้านกูอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยนั่นฟ้านี่หว่า ไม่ใช่อ้ำฟ้าขึ้นมาไหมวะ
ฟ้าขึ้นมาตัดไม้
ขึ้นมาโดไม้
มันข้างล่างมันไม่มีไม้แบบเนี้ย
เฮ้ยแม่งไม่มีใครนอนเลย
นอนแล้วนอนแล้วนอนอยู่
เออเออนอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงยากลงเย็น
เออนอนแล้วนอนแล้วนอนอยู่
นอนที่บ้านใครอะนะ
บ้านตัวเองดีครับ บ้านตูก็มีเตียงครับ
หรอนึกว่าละนึกนึกว่ายากจนจัดต้องขโมยเตียง
ไม่เหมือนมึง
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ตกใจนึกว่าเมื่อกี้แม่งนึกว่าฟ้าเดินมากูเลยไม่คิดอะไร
<laughs> หน้ากูไม่เหมือนขนาดนั้นนะ
มานอนแล้วนอนแล้ว เมื่อกี้แม่งนึกว่าฟ้าเดินมาดู ก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็วางต่อไป หันมาดูอีกทีตัวอะไรนี่
กูฮาว่ะ
เขียวๆ
อ้าวปลาหมึกสวัสดี
เฮ้ยนี่มันเกิดนี่หว่า
สวัสดีปลาหมึกยามช่ำยามไอ้ยามยามช่ำ
ยำช่ำ
ยามเช้า
<laughs> มันเจ็บสวยเริ่มสมัยแต่
อะไรอีกล่ะ อะไรอีกล่ะมึงอะไรอีกมึง
อะไรใครคุยกับเรา
มึงอะ
อืม
เนี่ย
เราคุยกับเรา
เนี่ยมึงมาทำอะไรบ้านกูเนี่ย
อ้าวได้ไม้เฉย
เอ้ยเอามาเอาคืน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 มา
เอาให้เราไปแล้วไปแล้วอย่าตีเรา
เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา
ไปแล้ว อาหารหมดอีกชิบหาย กิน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 วิ่งวิ่งวิ่งไม่ออกไปไปไป
น้องแบงค์วิ่งไปแล้วคราวนี้
เฮ้ย skeleton
หนึ่งไปวิ่งไปเจอฟ้า
creeper ไม่
creeper ช่วย
มาไง
โอ้ย creeper
เราด้วย
เจอซอมบี้
ตุ๊บ
บึ้ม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 เร็วบึ้มเร็ว
ไหม
โอ้ย skeleton ก็ยิงอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยนั่นมันแมงมุมฟ้าเอาเปล่า
ไหนไหนไหน
มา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 ทางบ้านเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการเกลก่อนเยอะจริง้
เย
แหนมาหลบใต้ต้นไม้นะตัวเองเอาเฮ้ย
เอาไปเอาไปเอาไปส่งไปแล้ว
ไม่อย่าแกล้งกูด้วยปะ
ไปดิ ส่ง creeper ไปแล้ว
ไหนอ้ามไหนอ้าม
มานี่มา
ส่ง
จริงวะ
บ้านเขาที่มาบ้านเขา
creeper ไปแล้ว
อยู่นะเว้ย
ส่ง creeper ไปให้ฟ้าโอ้
บึ้ม
อ้าว
บึ้มมึงอะสิไม่ว่า
ยบึ้ม
เมืองแมงมุมมันหายไปแล้วอ่ะ
เออช่าง
อุ้ย
เอาไปเลยอุทิศให้อุทิศอุทิศให้กรวดน้ำให้เลย
เลือด
ด้วย
เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวโดนไอ้ฟ้าซ้ำเติม
น้องแบงค์วิ่งไปแล้ว
เฮ้ย iron
ไอ้ฟ้าซ้ำเติมนี่เรื่องใหญ่
เฮ้ยแกเจอลาวาว่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงเหรอ
อยากได้จุงบุย
ลาวา
โหเจอ iron อันเดียวเองอะไรวะ
ทำไอ้นี่ยังไงวะเฟื่องรั้ว
รู้อะไร
ทำสติ๊กเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่ติ๊ก
โหลสวัสดีครับ
ใครคุยกับมึง
สวัสดีครับ
<laughs> คือกับมึง อ้าวไม่เห็นได้เลยวะ
สุด
ยังไงวะ
มาเรามาป่วนบ้านเรามาป่วนบ้านในเฟื่อง
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่าโด
ไม่ใช่ดิเฟื่องทำยังไงวะ
อะไร
อย่าตบแล้วนะ
รั้วรั้ว
รั้วเหรอ เฮ้ยไอ้แบงค์เอามา
ทำยังไงอะทำยังไงอ๋อทำได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฮะ ได้อะไร
ได้แล้วทำรู้ได้แล้ว
ป่วนบ้านไอ้เฟื่องครับป่วนเสร็จไปบ้านไอ้อ้ำต่อ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
ไหนว่าบ้านมันมันเห็นแถวแถวนี้
เอาจริงนะเอาจริงนะแบงค์เอาจริงนะ
อืม
เลวจริงอะไรจริง
อืม
เออ
เดี๋ยวกูต้องไปหาขุดหินสีแดง
โชคดีบ้านเราไม่มีของเย้ไม่เจอแร่เลย
เขามีสัจธรรมพอที่จะไม่ค้นบ้านนายต่างหากล่ะ
เชีย เดินไปหาของต่อโอ้ยใครมาวางตรงกับตรงนี้โอ้ยฉันเลยบ้านไอ้อ้ำเป็นถ้ำเลยนี่หว่า ไม่ใช่บ้านไอ้อ้ำ หรือว่าเป็นบ้านไอ้อ้ำ หรือว่าไม่ใช่
ตรงไหนข้างล่างเหรอข้างล่างบ้านกู
ของไอ้เฟื่องอะดิ
ที่มันเป็นถ้ำแล้วก็มีโอริโอเต็มเต็ม
เออนั่นแหละ
เต็ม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 
โอริโอ
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม บิดชิมครีมจุ่มนม
บริดชิมครีมจุ่มนม
ได้ข่าวว่าบิดไม่มีรอเรือนะเว้ย
บลิด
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 อุ้ยเชี่ยของเต็มเลย
โอ้ยขำจนปวดท้องอะ
ขนาดนั้นเลย
เสียงไม่ออกแล้วอะ มึงทารุณกูเนี่ย
อาจจะอะ
โอ้ยเจ็บ
เนื้อซอมบี้เต็มเลยตอนนี้เต็มเบยนี่เราต้องรู้จักประยุกต์ใช้
โอเคเฟื่องกูกำลังจะย้ายไปข้างบน
ตอนนี้กูหิวอีกแล้วอะทำไมถึงทำกับฉันได้
ใครมันเดินผ่านบ้านเราไปวะ
กูเองอะ
ฮะ อ๋อใช่ด้วย
เฮ้ยหินโอริโอ
กูรู้ว่ากูรู้ว่าซอมบี้
แหมซอมบี้วิ่งผ่านบ้าน
ถือดาบแล้วถือดาบไปแล้ว ถือดาบไปแล้วนะถือดาบไปแล้วนะ
เตรียมจะฟันชงเชง
เตรียมจะไฟแล้ว
ชงเชง
ตามมันไปครับสะกดรอยตามว่าบ้านมันอยู่ไหนครับ
อย่ามายุ่งกับกูไอ้แบงค์
บ้านมันอยู่หลังบ้านไอ้ฟ้านี่หว่าลืมไป
กูเกลียดมึง
โอ้โหแรง
ไปบ้านไอ้ไปบ้านไอ้หลังบ้าน
อะไรมึงเนี่ย
พูดไม่ถูกลิ้นพัน
พันอะไร
เอ่อโกลเด้น คิดว่าว่า
เฮ้ยอ้าวหมดโอ้
เหลือสองอันอะใครทำอะไร
ไปขุดโอริโอดีกว่า
รู้ว่าใครทำอะไรไหมเหลือสองอันเอาปะ
เราเราเรา
อ๋อไม่จะ
เนี่ยมีสองอันนะแบ่งกัน
โยนมาสิกับพี่
แล้วแต่แล้วแต่
อ่าเอาไปเอาไปทำอะไรวะเผาได้ปะวะ
อ้าวมันต้องเอาไปคราฟก่อนมันจะเหมือนสองอันนั้นอะ
เผาเผาได้
รู้แล้วรู้แล้ว
โอเค
มันไม่พอเว้ย
ใช้ละ
ทำไมอ้อยมันคนละสีกันวะทำไมวะ
ใช้แล้ว เราใช้เราใช้เราใช้รั้วไปแล้วนะฟ้า
เอ้ยมันเป็นน้ำตาลแดงกับน้ำตาลทรายวะ
เราใช้รั้วไปแล้วนะเราใช้รั้วไปแล้วนะ
ใช้ทำอะไร
ก็
ใช้ทำอะไร
ไปดูที่สะพานแล้วจะรู้แฮ่
ดูขำดิ
รู้เลยแบงค์รู้เลยแบงค์รู้เลยอะยอด
คำแบบ กวน
รู้เลยอ่ะ
กูไม่ให้มึงละมึงปวดมึงปวดคุณ
อ้าวบ้านเลยอ้าวไม่มีใครอยู่แล้วขุดโอริโอครับ
ยายโอ้โหจะลงไปขุดของอยู่
เฮ้ย ทอช
ไอ้แบงค์เนี่ยเป็นคนอย่างนี้
ยังไม่ได้โดโดก่อนแล้วค่อยพูด
<laughs>
ห้ามเดี๋ยวเขาไปทำนาตรงนู้นนะ
อืม
คิดก็บาปเลยแบงค์เอ้ย
ตรงน้ำ
กูเกลียด
ไม่มีไอรอนว่ะจะตักน้ำยังไง
ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้วะ
ทำข้างๆทำไว้ก่อนแล้วกัน
ขุด
มันเป็น
ข้างน้ำ
ขุดเข้าไปในเขาดิเฟื่อง
มันเป็นจิตใต้สำนึกของแบงค์เว้ย
แล้วดีแกะ
ขุดเข้าไปในเขา
อ๋อรู้แล้วทำไมได้ยินกลิ่นปากไอ้ฟ้านี่เอง
ไอ้ห่า
<laughs>
ขำได้ซาดิสมาก
ขำด้วยโรคจิตมาก
ไม่รู้ไม่หาเฮ้ยเฮ้ยเราซีดเราซีดตรูหายไปไหนวะ เฮ้ย
กูโดไปเองแหละ
ไอ้
กูเล่น กูมีแต่จะทำพอเว้ย
หายไปห้าสิบอัน
จริงปะวะ
เอาไปเอาคืนที่บ้านไอ้ฟ้าห้าสิบ
no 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 ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยหิวอ่ะจะตายแล้ว
หาเนื้อแกะกินดิมายืมฟ้าก็ได้แล้วเดี๋ยวมาคืน
เออยืมขอยืมกู้ เฮ้ยจะตายจริงนะในตัวนะ
ยืม คิดดอกเบี้ยเลยคิดดอกเบี้ยถ้างั้นกูว่ามึงตายไปดีกว่าวะ
เออวะกูตายแป๊บ
ตายแป๊บเดียวนะเว้ย ตายแป๊บเดียว
เฮ้ยตายจริงๆด้วยวะ
ตายแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยตายปุ๊บก็เก็บของพอตายแล้วมันจะแหลกใช่ปะ
อืมประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยดูดิของอะไรวน อี เอ็กซ์ พี วนแม่งแหลกจริงด้วยวะอยู่ดีทุกคนมันก็เงียบเลยเป็นหลาย
ฮะฮะ
ลิ้นพันเนี่ย
พันอะไร
อะไร
โกเด้น กระเจียวเคโรโล
ก็จะ
แบงค์ทำอะไร
เยี่ยมทีนี้ก็ต้องไม่ห่วงเรื่องหิว
กูแล้วมึงเอาประตูกูไปใช้ใช่ไหมจะใช้ให้เปลืองทำไมวะโอ้ยดีจริงๆประหยัด
ประหยัดเว้ย เก็บประตูไว้ทำอะไรเออบ้านไฟฟ้านี่ประตูเยอะจริงๆห้องนอนไม่ยังมีประตูเลย
เก็บไว้สิ
ห้องนอนไม่มีประตู
ห้องนอน <laughs> มาถึงในครับในไมค์ครับครับโอเคนะครับ
โอเคต่อ โอเคต่อ
กูหิวครับ
เรื่องของมึง
บ้านในฟ้าคงมี
เอ้ย
โอเคเนื้อซอมบี้จัดปะ
กินเลยติดพิษนะลูก
ตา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 
เสียงอะไรวะ อะไรมันแต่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 
<laughs>
คนเราเขาสุนทรีมึงก็ไป
อยู่ดีอยู่ดีก็พากคนเดียว
คนเราเขาสุนทรีมึงก็ไปห้าม
เออเขาเรียกว่าสุนทรีในชีวิต
<coughs>
<laughs> ว้ายเหมียว
น้ำกูบุกนาวตรงไอ้นี่นะ
เฮ้ยเหมียวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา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 
บ่อน้ำทำไม
เลอ
ทำไมแมวตายแมวบินเหรอ
แม่ว่ามันไงวะน่ารักปะวะ
มันมีแมวด้วยเหรอ
ก็เมื่อกี้มันบอกมันเล่นกับแมวอยู่ บ้านกูสร้างไงดีวะกูอยากสร้างตรงน้ำอะ แม่น้ำนี้ถิ่นกู ขำเลยไม่ทราบ
ไม่เนี้ย ได้เป็นแหล่ง น้ำแหล่งน้ำชอบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุสมุนไพร
What?
What does the fox say?
นิ่ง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 
<laughs> เกลียนเนาะ
ใครบ่น
เออ ใครบ่นวะ
ฮะ
อืมเปล่า
น่ะหาเป็นควาย
<laughs> ฮะ
ใครบอก ใครบอกว่า
นานขนาดนี้มึงพรุ่งนี้เพจมาบอกกูด้วย
เฮ้ยจะมืดอีกแล้วเหรอวะโอ้มา
เออแม่งโคตรไวอ่ะ
ไม่ กูเดินไปตดสี่ห้าที
<laughs> ตกสี่ห้าทีแม่งมืดเลย
ใครทะเลาะกันวะ
ทะเลาะกับกับแมว
จริงเหรอวะ
ไม่ใช่ เฮ้ยมืดแล้วเหรอวะ ยังทำน้ำไม่เสร็จเลย จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วแล้วแล้ว
มึงยืนทำอะไรบ้านกูวะ
เฮ้ยซอมบี้เต็มบ้านเลยแม่งเอ้ย
จริงดิมืดแล้วอะ
เอออย่ามากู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 แม่งมาดักหน้าบ้านสองตัวเลยเวลกูเวลกูเวลกู
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอาอะไร
เฮ้ยมืดแล้วเหรอวะ
เออ
แบงค์ข้างหลังมึงอะแบงค์ข้างหลังมึงอะแบงค์
เฮ้ยนอนไม่ได้เพราะมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆเวรแล้ว
แบงค์แบงค์
เอ้ย
แบงค์ตื่นลูกแบงค์
เอ้ย เอ้ย
ไม่สามารถนอนได้เพราะมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆ
โอ้ไม่ให้ตายไปเลยล่ะ
อืม อืม
เลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอด
อืม Enderman ด้วยเวรละกู
กูนอนแล้วนะ เอาทำไมนอนไม่ได้วะ
เฮ้ยนอนไม่ได้อะเตียงอยู่ข้างบนแป๊บนึง
นอนไม่ได้เพราะมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆป่ะฟ้า
เฟื่อง เฟื่องเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปด้วย
เออ
เออเนียเนียบาย
เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปหาเดี๋ยวขึ้นไปหา
อืม กูนอนแล้วน่ะ
ฮัจจะอาอาแล้วทำไมถึงนอนไม่ได้หรอมันจะฝันร้ายหรือไงกันวะ
เฮ้ย skele ชิบหายแล้วไง
ไม่รู้
ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลย
กูนอนแล้วนะ
กูรีบนอนก่อนเดี๋ยวกูนอนไม่ได้กูซวย
เฟื่องรอกูก่อน
อะไร
ประตูนี่ก็เยอะจังเลย
ไหนมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย skele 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 ฆ่า
ไหนมากูช่วย
skele ก่อนอุ้ยอู้ Enderman
นอนแล้วกูนอนแล้ว
อู้ Enderman อุ้ยยายา
นอนแล้วทุกคน
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย Ender อย่าไปยุ่งกับอย่าอย่ามองตาก้ม
เฟื่อง ต้องแบบกูต้องไปเอาเตียงก่อนน่ะ
เฮ้ยซอมบี้แม่งมาอีกแล้วแล้วกูนอนไม่ได้อีกเนี่ยมึงจะไปไหนจะไปไหนมึงจะไปไหนลูก
ขา
ไปไหนลูก <laughs>
หนูยังไม่ตื่นสิบโมง
เฮ้ยแกอยู่บนต้นไม้
เฮ้ย ที่นอน
อ่ะนอนแล้วเหรอนอนมั่งปึ๊บ
ไอ้แบงค์มันยังไม่นอนเลยแบงค์นอนยังวะ
อ๋อแล้ว
นอนแล้ว
โอเค
เฮ้ย creeper
เช้าวันใหม่แสนสดใสไร้มลพิษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยติดไฟเฮ้ยติดไฟ
ทู
เฮ้ยมากูช่วยกูช่วยอ่ะไม่ทันอ้าวตายเบย
อุ้ยตายเลย
อืมกูช่วยกูช่วยกูช่วย
เฮ้ยจ้า
เว้ย ตกใจ creeper แม่งอืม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 เฮ้ยโอ้โห
ระวังหน้าไม่ระวังหลังนะไอ้น้อง
แม่ง อุตส่าห์สวย
เฮ้ยทำไมเก็บอะไรไม่ได้เลยอะ
มันแหลกอยู่ไงรอแป๊บหนึ่งเวลาตายแล้วมันจะแหลก
โอ้ Enderman โอ้พระเจ้าโอ้ยเฮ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 ้ยแบงค์มึงช่วยกูด้วยแบงค์แบงค์แบงค์
ฮะ
ลูกซอมบี้เหรอ
แบงค์มึงช่วยกูด้วย
ลูกซอมบี้เหรอ
อะไร
มึงช่วยกูด้วยมึงในน้ำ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 
อะไร
ในนามในนาม
ระวังระวัง
เฮ้ยไม่เห็น
กูว่าทำไมมันเดินไวแปลกๆวะ
ใครวะ
ซอมบี้ลูกซอมบี้
ลูกซอมบี้ลูกซอมบี้
อ๋อ
อ้าวมึงตายเหรอกูนึกมึงตายเนี่ยมึงมึงข้างหลังอ่ะมึง มึงมึง
ยังมีอีกตัวอีกเหรอ
น่ารักนะ
เกรียน
จะไปตัดไม้ลืมเอา
เย่กูเจอแล้วแมงมุมเจอทีนะไอ้น้อง
ของ
โอเคได้ใหญ่ละมีอีกไหมแมงมุมอ่ะ
กินโอวัลติน
อืม สร้างทางไปหา เออแม่น้ำ มียายกันไหม มียายกันไหมเฮ้ยจะเที่ยงแล้วนะครับ
อืม เดี๋ยวต้องไปละ
ใช่ใช่ใช่
กลับมาอีกทีก็เย็นเลยแหละ
เย็นเลยแม่งต้องเวฟก่อนนะ
เอ้อ
มึงดูแต่ละมุกดิอ้าวมึงดูแต่ละมุกดิ
น่ารักจริง
เนี่ยไปอยู่โรงเรียนใหม่นะมันก็พูดอย่างเงี้ยไอ้เพื่อน มึงไม่เปลี่ยนมุกบ้างวะเอามุกที่มันฮา มันฮาตรงกูต้องมาแก้มุกให้มึงนั่นแหละ
เฮ้ยแมงมุม
เอ้ยกูก็เจอแล้วเอ้ยกูขอดิ
เอ้ยเฮ้ย
เย่
อะไรอ่ะเก็บของไปนี่หว่าเอามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยแกะแม่งอยากกินข้าวแน่เลย
กูบอกว่ากูขอไง
โอ้อุตส่าห์ฆ่าเอามานี่ กูเคยฆ่าตัวเดียวเองนะฟ้าขอร้องขอร้อง
กูให้อันหนึ่ง
ไอ้ห่า
กูให้อันหนึ่งอะกูให้อันหนึ่ง
อยากได้ไอ้ไอ้แดงๆเอาไว้ทำอะไรวะ
อันเนี้ยเอาไป
อะไรแดงๆโอ้
แดงๆเอาแดงๆเอาไปเลยปะ
ทำไมวะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ยแกะ ถ้ามึงจะมาหน้าบ้านกู
กูไม่ต้องการ
ไปเปลี่ยน skin แป๊บนึง
ขนาดนี้มึงเข้าบ้านกูเลยไหม
มึงลองดูกินดิ
เด้อ
มึงลองกินดูดิ
เอ้ยมานี่ไอ้แกะ
ไปเปลี่ยน skin แป๊บ
ทำไมอ่ะกินได้เหรอ
เด้อ
กินได้กินได้
เปลี่ยน skin เหรอแบงค์
ไม่
อืม
เฮ้ยมึงเข้าไปสิ
กินยังกินยัง
ยัง
ไปไหนไอ้แกะ โอ้โหวิ่งเลยมัน
ไม่กินเว้ย
มานี่เข้าบ้านกูเดี๋ยวนี้เข้าบ้านกูเข้าบ้านกูหยุด
เรื่องมึงเล่าแกะแล้วเหรอ
จะไปไหนอืมไม่สนแล้วเว้ย <laughs> ได้เนื้อ
<laughs> เสียงโคตรชั่ว
แม่งไล่แม่งเข้าบ้านแม่งไม่ยอมฆ่าแม่งเลย
<laughs>
What?
กระจกใช้อะไรตีถึงจะ drop วะ
อะไรนะ
กระจก
ไม่มี
ตีแล้วไม่ drop เหรอ
ไม่ drop ไม่ drop
อืม
เอิ่ม
โอเคตีก็ตี
ของอะไรเยอะแยะวะนะ
แต่มันก็สมจริงดีนะเว้ยกระจกที่ไหนตีแล้วมัน drop บ้างวะ
นั่นดิ
ในโลกเราไม่มี
มันจะ drop มาเป็นเศษไง
เออกูว่างั้น
จริงไม้ก็ไม่มีนะไม่มีอะไรตีแล้ว drop เป็นของนั่นแหละ
เรากำลังเปลี่ยนชื่อเข้าไป
เฮ้ย iron อ่ะ
ท็อป เดี๋ยวมาท็อปซ่าซ่าอีกอะสิมึง
ตบแม่ง
อืม
บอกแล้วมึงเองอะแหละ
เฮ้ยลืมปิ้งลืมปิ้งเนื้อแกะเฮ้ยเดี๋ยวกูรู้ละ
วันนี้จะมืดอีกแล้วเหรอวะ
เมื่อย เออเดินตดสองสามทีแม่งมืดเลย
ยัง ตดมันคงจะเหม็นเนาะพาทิตย์มันคงทนไม่ไหวอะไรเงี้ย ไปแล้ว
<laughs> ไปเลยกู
ไป
อะไรฮะ
ทำนาทำนา
ไปมาเออ
เผลอตีไปปะวะ เออเคี้ยวให้หมดถัง
เอาทีเดียวหมดถาดได้ไง
เอาทีเดียวหมดถาดได้ยังไงเคี้ยวให้หมดถังก่อน
โอ้ยว้าว ก็มีเรื่องอะไรกันวะ
เอาก็มันเมื่อกี้เขาบอกเอาทีเดียวหมดถาดได้ไงเคี้ยวให้หมดถังก่อน <laughs> โคตรเกลียน
หมายความว่าไงวะ
เออกูงงเหมือนกัน
บอกว่าเคี้ยวไม่หมดปากเลยไอ้ถังบ้าเลยเรา
<laughs>
ไอเวร
ฮะ
อาจจะ
บอกว่าเป็นควายไง
ใช่ใช่ใช่
หืม
ใครสั่นแม่งโคตรควายไง
<laughs>
อืม
ลงไปหาอะไรทำดีกว่าไหมเนาะไม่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 เนาะ
อืม <laughs>
อาจจะ
ขำไม่โคตรโรคจิตอะ
เอออะไรเนี่ย
อ่ะ
อะไรไฟเตอร์คือใครวะ
ไฟเตอร์ ใครอีกวะเนี่ยใครอีกวะเนี่ย
ไอ้แบงค์ไงมาแล้ว ไอ้แบงค์เหรอ
ไฟเตอร์ ไฟเตอร์พร่อง
ไม่เห็นมี skin เลยเนี่ยไม่เห็นมี skin เลยวะ
แล้วทำไมไม่พูดวะ
เออ
ฮะ
ฮะอันน่ะ
ไม่เห็นมี skin เลยแบงค์
สต็อปปึ
หนึ่งปิดเปิดใหม่ก่อน
สต็อปปุด
อ้าว
เอา
เออ
อ้าว
อย่างนั้นวันนี้รายการ HFGR อี พี เท่าไหร่วะ อี พี สามก็ต้องขอลาไปก่อน
อ่าบึ้งบึ้งเฮ้ยเสียไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวติดตามอี พีสี่นะฮะ อี พี สามไอ้
อะไรเฮ้ยไอ้เกาะมานี่เร็ว
เออช่างแม่งไปละ
หนีเลย